ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ผมคนชนงัว วันนี้ผมก็จะเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของคู่ 2 โลมาฝากกันนะครับผม ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองเป็นงัวชนฝีมือแล้วทางงัวดีกันทั้งคู่ มันจะไม่หรอยไม่มันกันได้ผือ สำหรับคู่นี้เองนะครับ ก็จะทำการชนกันในวันที่ 7 สิงหาคมที่สนามนครตรัง ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่พิเศษสุดของรายการที่ไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณีนะครับผม สำหรับใครนะครับที่จะเข้ากลุ่มเล่นงัวสด เปิดให้เล่นก่อนใคร เปิดสดเปิดไว ข้ามได้บังได้ ไม่ขาดทุนกันอย่างแน่นอน กดไปที่หน้าช่องผมกันได้เลยนะครับผม ก็เรามาดูกันทางด้านของโคโนดแสงมณี หรือ 10 แสนของเจ๊ตาลจากค่ายโครัฐพันธ์กันนะครับผม ทางด้านของ 10 แสนเองตัวนี้ก็ผ่านการชนมาแล้วทั้งหมด 8 ถึง 9 ครั้ง ล่าสุดก็เก็บชัยมาได้จากสนามยีใน ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนครบเครื่อง ชนหัวตรง ใช้ปลายยอดดี ทิ่มติดทิ่มโดน ใช้ปลายยอดออกเหลี่ยมดีสุดๆ เดินจุกเดินอัดกอดหมัดล็อกคอล็อกเข้าแบบเหนียวๆ ทุบทอข้างนักกันว่าชนแข็งแรงเร็วปอดใหญ่ใจมากเลยล่วงทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เรามาดูกันทางด้านโคโนดแซมแสนสิงห์ยอดนำชัย หรืออ้ายพี่ของนายออดยันตาขาวกันนะครับผม ทางด้านของอ้ายพี่เองตัวนี้ก็ผ่านการชนมาแล้วทั้งหมด 4 ถึง 5 ครั้ง ล่าสุดก็เก็บชัยมาได้จากสนามนครตรัง ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนฝีมือชนเหลี่ยมดีทางงัวดี ชนเป็นออกปลายยอดได้คม ออกปลายยอดได้แม่นยำสุดๆ ชนทิ่มหน้าแทงใช้ปลายยอดได้ดี ผ่าหัวผ่าตัวเป็นหลัก เหวี่ยงรักทอทีนักๆ ขึ้นไปแขวนขึ้นไปคมหลักทอทุบทอข้างนักกันว่าชนเป็นมวยเลยล่วงทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับใครนะครับที่หากลุ่มเล่นงัวสดนะครับ บ้านอื่นค่ายอื่นเปิดไหมไม่เปิดผมไม่รู้ แต่ที่ผมเปิดให้เล่นชัวร์ๆ แน่นอน กดไปที่หน้าช่อง TikTok ผมทิ้งทางเข้าเล่นไว้ให้แล้วนะครับผม ก็เป็นกันยังไงบ้างครับผม สำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้ รักตัวไหนชอบตัวไหนกันนะครับ ก็ลองเม้นคุยกันดูได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองเป็นงัวชนทางดีแล้วชนเหลี่ยมดีกันทั้งคู่ บอกเลยไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณี ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารงัวดีๆ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ผมด้วยนะครับผม